ครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการซ่อม เบรกรถของตัว Kawasaki KSR นะครับ นี้กดไปมันก็จะ อ่าไม่ตึงมือนะครับ อันนี้ผมซ่อมหลายรอบแล้วนะครับทีนี้ปัญหาก็คือว่าไอตัว มันจะมีลมนะครับอยู่ตัว มันจะมีลมอยู่ด้านในสายตัวนี้นะครับเดี๋ยวต้องมาไล่ดูนะครับ โดยวิธีไล่นะครับก็คือต้อง คลายโบลต์ตัวนี้ออกก่อนนะครับ จะใช้เป็น ประแจเบอร์แปดนะครับ ประแจเบอร์แปดคลาย พอดีทำงานยากนิดนึงพอดีมือหนึ่งใช้ถ่ายกล้องนะครับ นะครับก็จะประมาณนี้ ก็ โดยง่ายๆก็คือต้องเช็คก่อนนะครับว่าน้ำมันข้างใน มันเต็มหรือหรือยังนะ โอเคครับน้ำมันข้างในปกตินะฮะ ครับเมื่อกี้ที่คลายตัวนี้ออกก็จะเป็น เบอร์แปดนะครับเพื่อให้ เราสามารถปรับ คลายตัวนี้ได้ง่ายนะครับ ส่วนตัวนี้ที่ต้องเตรียมต่ออีกอันนึงก็คือจะเป็น ประแจเบอร์สิบสองนะครับ มีเบอร์แปดแล้วก็เบอร์สิบสองนะครับ ค่อยๆคลายนะครับ อันนี้ก็จะหมุนทวนเข็มนาฬิกา นะครับ ก่อนที่เราจะคลายตัวนี้เดี๋ยวนิดแนะนำนิดนึงนะครับก็คือให้ ใช้น้ำผสมซันไลต์นะครับ นะครับ เทเข้าไปที่เฟรมนะครับกันไม่ให้ ตัว น้ำมัน น้ำมันเบรกตัวนี้นะครับโดน สัมผัสกับตัวเหล็กนะครับซึ่งตัวนี้มันจะทำปฏิกิริยากัดกร่อนเหล็กนะครับ ทำให้มันกินสีข้างในทำให้ เป็นสนิมได้นะครับ ก็คือราดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ใช้เบอร์สิบสองค่อยๆคลายนะครับ แล้วก็ ใช้มือกดขึ้นกดลงตัวนี้นะครับเพื่อไล่อากาศ นะครับ แล้วก็กดหยุด นะครับ แล้วค่อยๆคลายออก น้ำมันก็จะไหลนะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะตึงมือ ขับไล่ออกละ โอเคด้านหน้านี้ไล่ไปแล้วนะครับ มาลองเทสดูครับว่ามัน จะเบรกได้หรือเปล่า เบรกได้แล้วครับ ติดแล้วนะ โอเคเบรกได้เรียบร้อยแล้วนะฮะทีนี้เดี๋ยว ลองเช็คกับตัวด้านหลังอีกทีนึง เบอร์สิบนะครับ ก็สรุปถ้าเราจะปรับ ตัวนี้ก็คือจะใช้ประแจสามเบอร์นะครับ ก็ จะมีตัวถอด bracket ตัวนี้นะครับเบอร์แปด นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้เบอร์สิบสอง นะครับแล้วก็ตัวด้านหลังปั๊ม ดิสเบรกหลังนะครับตอนนี้จะใช้เป็น ประแจเบอร์สิบนะครับ หลักการเดียวกันเหมือนกับตัวด้านบนแท้งตัวนี้นะครับ ก็ เขย่าเหมือนกันนะครับ ไล่อากาศ ที่ เบรกไม่อยู่นะครับ นะครับมาทวนอีกทีหนึ่งนะครับก็คือ ทำการคลายโบลต์ตรงนี้ออกนะครับจะเป็นเบอร์แปด นะครับแล้วก็ คลายโบลต์ตรงนี้ นะฮะอันนี้จะเป็นเบอร์สิบสอง นะครับ จากนั้นก็จะมาย้ำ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 นะครับ แล้วก็กดค้าง แล้วก็คลาย แล้วก็ หมุนปิดนะครับเพื่อไม่ให้น้ำมันมันไหลนะ แล้วก็สุดท้ายก็จะ ตรงด้านท้ายตรงนี้นะครับใช้เป็น เบอร์สิบนะครับ ลักษณะเหมือนกันก็คือ ย้ำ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 แล้วก็ปิด นะครับ ก็ถ้าจะต้องปรับทั้งหมดในส่วนของตัวเบรกหลังนะครับต้อง ใช้ประแจสามเบอร์นะครับ ในการปรับ อันนี้ก็เบรกได้ปกตินะครับเดี๋ยวเรามาเทสดู ปึ๊บ โอเคครับ เรียบร้อย